สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวันวันเอเชียไปที่เมืองกานีภูมิภาคสกายประเทศเมียนมากกันบ้างล่าสุดนะครับเมื่อวันที่9สิงหาคม2565สำนักข่าวทานละวินเกตนิวส์รายงานว่ากองกำลังป้องกันประชาชนกานีหรือกานี pdf และพันธมิตรร,รวม7กลุ่มในเมืองกานีภูมิภาคสกายซึ่งเป็นเขตหนึ่งของประเทศเมียนมา ที่ตั้งอยู่ในส่วนตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศที่ร่วมการโจมตีเรือรบและยานพาหนะสนับสนุนอีกสองลำของทหารออนไลน์ที่กำลังลอยอยู่ในแม่น้ำจินนาวินเมื่อวันที่7สิงหาคมที่ผ่านมาโดยระหว่างการโจมตีมีการสู้รบระหว่างทั้งสองฝ่ายอย่างรุนแรงได้มีรายงานว่ากองกำลังทหารออนไลน์อาจเสียชีวิตแต่กองกำลังฝ่ายต่อต้านสามารถถอยกลับได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ เพราะพวกเขายึดตำแหน่งที่ดีในการโจมตีไปดูคลิปเหตุการณ์กันครับดี တ okay. ေ no, wait, wait, wait. ာ so ်တ okay. ေ oh, <the> ာ oh, ်အရည်ရည်だ။ဟဲ့။ဒီကကျွန်တော် point လေးကိုကျော်သွားရင်တော့ဖလက်ကြီးကကျော်သွားရင်တော့ဟောပြီဟောပြီဝစီဘာနဲ့နောက်ပါစစ်တမောကိုပြင်မယ်ဝစီဘာနဲ့ဟာကိုနောက်စစ်တမောကိုပြင်မယ်။ဟာရ။ကိုစီကိုစီ Bien bà mỹ biết biết đi biết đi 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 biết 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 Đi biết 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 你稳着，稳着，稳着！稳着！再来一遍，再来一遍，再来一遍！哦哦哦！别别别！你来！过来过来，兄弟！别吵嘞！你，你来一遍。过来呀，过来呀！来来来，来来来！我来，我来，别别别！来来来，来来别别。

一年了，没多少。时哎呦，都。<noise>